เราเบิกเงินได้ยัง
ไม่ได้
ยังไม่ได้บาทเลย
ในมุมผมผมไม่ค่อยพอใจนะผมมองว่าเกิดอะไรขึ้น งองแงอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหานะครับ
ปองคิดว่าไม่มีปัญหาสำคัญอ่ะเคยจริงๆเคยมีปัญหามันอันตรายกว่าปองรู้ว่ารู้ว่ามีปัญหา
ผมควรจะมี advance ผมบ้างไหมหรือผมก็ทำไปทำไปหรือว่าผมต้องทำจนเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถึงมาตั้งเบิกพอผมตั้งเบิกปุ๊บให้ผมเบิกสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่เหรอ
เขาก็ไม่สามารถเดินหน้าต่อได้จากที่เขารับปากคุณตันว่าจะให้มันเสร็จตามระยะเวลาถ้าขืนเป็นอย่างเงี้ย เขาไม่ทำแล้ว
เจ็ดวันจ่ายตังค์ช้าหรือเร็ว เจ็ดวันออก พี โอ หลังจากออก พี โอ จ่าย advance สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาตรฐานนะ
เวลาเป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้ายิ่งเราช้าไปอันนี้ก็ห้าวันอันนี้ก็เจ็ดวันรวมกันไปเป็นเดือนละ
ไม่ทันจริงๆ
ตอนนี้ถ้าไปข้างหน้าอีกไกลๆแล้วพวกผมทำไงต่อครับเนี่ยขนาดห้องตัวอย่างแค่นี้เขายังไม่อยากจ่ายเลยถ้าทำเยอะไปเขาจะจ่าย
ผู้รับเหมาอะซวยมารับงานนี้ใช่ไหมแฟร์ๆเนี่ยนะงานนี้พังงาดมีโอกาสขาดทุนเยอะมากเลยกำไรก็ไม่น่าจะมียังเบิกเงินช้าอีกคือไม่ได้อะไรแล้วต้องไปหมุนเงินเพื่อเขาอีกเขาเขาถอยดีกว่าเพราะแล้วสุดท้ายเขาโดนด่าแน่ผมยืนยันเลยเขาถูกอย่างนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่ที่ว่างานแค่ไหน
เป็นปี
ปีอาจจะเป็นปี คุณเหนื่อยเคยกูไม่ใช่พวกมึง
เป็นไร
เออ
เมื่อการก่อสร้างเริ่มขึ้นคุณปองที่มีปัญหาเรื่องเงินทุนอยู่แล้วกลับต้องเผชิญกับรายจ่ายจากแบบที่ถูกเปลี่ยนซึ่งทำให้ต้องหาเงินมามากกว่าเดิม ถึงแม้คุณปองจะพยายามหานักธุรกิจมาร่วมลงทุน แต่กลับถูกปฏิเสธ เพราะเห็นว่าธุรกิจโรงแรมเสี่ยง
ผมมองว่า มันเยอะไปครับกับกับเหตุการณ์ตอนนี้นะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่ครับ
เป๋เลย
เมื่อหาเงินทุนมาเพิ่มไม่ได้ ก็ทำให้เงินที่ออกให้ผู้รับเหมาช้าลง จนเดือดร้อนไปตามๆกัน แล้วคุณตัน จะแก้ปัญหานี้ยังไง
ก็สำหรับผมไม่ใช่พี่ สำหรับพี่แต่ใช่แต่สำหรับผมไม่ใช่ ในเมื่อต้องการความเร็วผมก็ต้องการมี budget มาหมุน เพราะผมต้องซื้อของทุกวันเนี่ย โอนกันทุกวัน วันสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นแสน แล้วถามว่าเงินพวกผมจะเอามาจากไหน หรือว่าเอาจนหมดบริษัทผมแล้วผมต้องมานั่งรอพี่ครับผมเบิกก็มันไม่เสร็จดิก็จะเบิกได้ไงหรือว่าราคาไม่สรุปวันนี้ผมจะสรุปยังไงผมจะทำไปยังไงพอทำไปนิดนึงเอาทุก อ่าตรงนี้เปลี่ยนเอาตรงนี้ไม่เอา นี่ทำใหม่เนี่ยต่ำไปสูงไปแล้วผมต้องทำยังไงต่อ
ผมขอร้องให้ทำต่อแล้วกันคือต้องเข้าใจปองด้วยเขาก็มี budget ในใจอยู่เขาก็กลัวเกินถ้างานนี้ทุกอย่างจะเอา budget ให้มันลงตัวทุกอย่างต้องเคลียร์จบค่อยลงมือนะก็อีกปีหนึ่งไงเพราะตอนนี้จริงๆก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะแบบเราต้องบอกยอมรับว่าไต้หวันนะเขาส่งแบบมาให้เราพอสมควรแล้วนะแต่มันไม่เพียงพอในการตีราคาได้ วันนั้นเสียสิบล้านก็จบ วันนี้เสีย ไปแล้วอีก ห้าล้านแล้ว ถ้าต้องเสียสิบห้าล้านผมให้เสียสามสิบห้าหรือห้าสิบดีกว่า มันยังมีสิทธิ์ลุ้นกลับมาแต่ถ้าเราหยุดวันนี้คือสิบห้าหรือยี่สิบทำไมเราไม่หยุดตั้งแต่สิบล้านเพราะคุณอยากจะมาแล้วไงอย่ามาโทษผมนะผมก็ทำเลยตอนนี้จะเป็นหกสิบผมก็ต้องทำให้มันจบหกสิบเราทำดีที่สุดแล้วอย่างที่เราตั้งใจแล้วแล้วสุดท้ายลูกค้าไม่ชอบแก้ง่ายกว่าครับ
ผมเข้าใจคุณตันนะแต่ผมยังไม่เข้าใจทางงานผมก็รู้ว่างานเร่งนะแล้วผมก็รู้ว่ามีปัญหาเหมือนกันนะไม่ใช่ผมไม่ไม่ทราบแต่ผมมองว่าอ้าวเฮ้ยแล้วเอ๊ะสมมติว่าบอกว่าไม่ไปต่อเนี่ย มันคืออะไรคือการรักษาชื่อเสียงหรือว่า
ไม่ใช่คือคือกลัวว่าไม่ทันแล้วก็จะทำให้เราเสียหายมากกว่านี้ไงเขาเขามาบอกว่าเขามองแล้วเขายอมแพ้ปองเป็นโรงแรมแรกแล้วปองไม่มีพื้นฐานเลยผมก็เคยปองผมเคยเป็นปองมุมมองนี้ปองยังมองไม่เห็นว่าจำเป็นแต่ว่าผมไม่มีเวลาให้นี่ผมต้องมาเคลียร์งานอธิบายช่างแล้วผมต้องอธิบายให้ปองเข้าใจอีกว่าทำไมต้องอย่างนี้ทำไมต้องเหนื่อยที่หายเลยใช่ป่ะ
นั่น
นะสามวันเราคุยกันแล้วไม่ชัวร์คุณก็ซีซีหรือโทรมาถามผมห้าวันคุณคุยกันไม่ได้เจ็ดวันคุณยังหาข้อสรุปไม่ได้ป๊บคุณไม่มีสิทธิ์ครับมาอยู่ที่ผมแล้ว
ถ้าถ้า
ผมจะไม่กลับมาคุยกับคุณแล้วผมตัดสินใจไปเลย ให้หันหน้าไปทางปองไม่เข้าใจว่าเล็กไม่ใช่เป็นปัญหาเล็กๆอะมันเป็นเสน่ห์นะใช่ป่ะ
แต่โอมากาเสะยังไงก็ต้องมองเชฟ
ตอบตอบลองดูว่ามัน ไอ้เนี่ยอยู่ข้าง
อ่าใช่
ต้องมองเชฟไม่ใช่มองแม่นะ
นอกร้าน
จริงๆแล้วนะกูว่านะเขาเหมาะที่จะเป็นเจ้าของมากกว่ามึง
ไม่ใช่
เขาเข้าใจเลยนะ
เดี๋ยวก่อนคุณตันต้องฟังก่อนคือจริงๆอันเนี้ยไอ้ทางเดินตรงเนี้ยมันมันเยอะไป
ถึงแม้มันมีเยอะกูก็ไม่อยากจะใช้เข้าใจป่ะ
อืม
คือผมต้องการเบียดเบียน ดี เอ็น เอ ไม่เข้ากันกันนะคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะ
ได้เลย
นี่เริ่มโมโหแล้วนะผม
มาทำ
ไม่ได้เลย
กูเหนื่อยอ่ะพูดว่ากูต้องอธิบายกูเอาน้ำมากินหน่อยได้ไหม มันไม่มีทางเลือกแล้วคือตอนนี้กูขอ ยึดอำนาจ
เรียนตรงๆอ่ะอึดอัดมาก มากก็ถ้าสมมติเห็นดูว่าผมอย่างเงี้ยผมก็สั่งการได้ทุกคนถูกไหมครับต้องมองว่าผมก็มีประสบการณ์ที่ผมไปอยู่ ทำไปตามโจทย์ก็มีก็ไม่เป็นไรครับ
มันเหลือเวลาไม่กี่เดือนนะปองไปปรับมันไม่ทันแล้วไงปองกว่าจะปรับได้มีรสนิยมเข้าใจผมเสร็จแล้วถ้าให้ปองทำไปก็ลื้อแน่ๆปองอย่ามาสนใจแค่นี้นะปองไปเตรียมตัวเป็น จี เอ็ม คิดยังไงอาจจะพาลูกค้าไปเที่ยวที่ไหนไปกินที่ไหนผมผมมองเห็นในตัวปองมีอยู่คือเขาเป็นคนอัธยาศัยดีมีน้ำใจต้องเอาจุด แข็งเขาเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์มันก็มีปัญหาอย่างนี้แก้ไปแหละเนาะ
ครับ
เริ่มใหม่
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
การก่อสร้างดำเนินต่อไปภายใต้เวลาที่จำกัดเพื่อให้ทันกำหนดเปิดคือเดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด แต่แค่แบบที่ดีไม่พอกับการเป็นโรงแรมที่ดีสำหรับคุณตันสิ่งสำคัญที่คุณตันย้ำคือรายละเอียด ซึ่งเป็นหัวใจของการทำธุรกิจที่ดีเพื่อสร้างความประทับใจและชนะใจลูกค้าได้
ไอ้สองตัวนี้เราไม่เท่ากันอยู่แล้วใช่ป่ะ
ไม่เท่าอยู่แล้ว
แล้วนี้อันนี้ทำไมมันดูเหมือนเท่ากันเลยอ่ะ
ประหลาดใจเยอะเหมือนกันในมุมที่คุณตันคิด คือบางเรื่องก็เฮ้ยอันนี้ก็ไม่น่าต้องแก้นะเสียตังค์เปล่าๆหรือว่าเนี้ยมันเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือจริงๆในอาชีพผมอะปัญหาแบบเนี้ยคือการทำให้แผนงานเสีย แน่ๆครับมันช้าลงนะครับมันมันก็ต้องไปทำให้มันทันนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นแก้รายละเอียดละเอียดมากครับแต่พูดถึงว่าสองมิลก็หนานะคุณนัน
ระวังนะ ผมจำได้ที่บ้านผมหนากว่านี้เยอะเลยนะ
เป็นมิล ทุกอย่างทุกสัดส่วนมันต้องใช่ ครับ
ถ้าเราไม่ได้ไปสนใจรายละเอียดเนี่ย ตัวรายละเอียดมันจะมาสร้างปัญหาให้เราในอนาคตความสวยงามมันก็อยู่ตรงนิดนิดนี่บางทีแบบคนอื่นรู้สึกเออนะเจ้าของโรงแรมเอาใจใส่ว่ะตั้งใจทำว่ะใช่ไหมเราเห็นความตั้งใจเขาได้ยังไงถ้าเกิดเราไม่ทำสิ่งเล็กๆอ่ะผมว่ามันเป็นห้องที่แบบเห็นวิวอ่ะแต่ว่ามันต้องเก็บเสียงนะ
เดี๋ยววันนี้เราจะลอง test เสียงให้ดูนะครับ
ต้องมุดเข้าไปอย่างนี้เลยฮะติดพุงแล้วเนี่ย
ก็ตัวนี้เป็นลำโพงนะครับในการเปิดเสียงนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ในการรับเสียงนะครับ ว่าเราเปิดเสียงตัวนี้มันกี่เดซิเบล
เก้าเก้าสิบเก้า
อ่ะร้องเพลงพี่โอมครับพี่โอมเพลงเพลงครับเพลง
มีความช้ำหนัก มาพักนิมมานเชียงใหม่
โอ้เข้าท่า
เมื่อกำหนดการเปิดใกล้มาถึงในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด การก่อสร้างก็ดำเนินไปอย่างรวดเร็วตามแผน แต่แล้ว วิกฤตใหม่ ก็เข้ามาอย่างที่ทุกคนไม่ทันตั้งตัว
การแพร่ระบาดก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจโลกหนักจริงๆค่ะรวมถึงในประเทศไทยที่ธุรกิจท่องเที่ยวนะคะและค้าปลีกชะลอตัวลงอย่างหนักเลย
สิ่งที่กังวลอ่ะมักจะเกิดขึ้นเสมอในแง่ของการก่อสร้างเราก็สามารถจะเร่งได้ให้มันจัดการได้แล้วก็รับนักท่องเที่ยวได้ช่วงสงกรานต์พอมีระบาดรอบใหม่นี้ก็มองเห็นว่ามันอาจจะสร้างความกลัวให้คนประมาณนึงเลยผมว่าร้ายแรงกว่าปี สี่สิบ นะผมมาเคยผ่านปี สี่สิบ มานะแต่ว่าปี สี่สิบ นะมันเป็นเรื่องของเทคนิคอ่ะมันมีทฤษฎีรองรับนะแต่อันเนี้ยมันไม่มีทฤษฎี ตอนนั้นเราก็คิดว่าทำเลเราอ่ะมันเป็นทำเลที่ดีนะมันเป็นถนนที่ traffic เยอะ งานสองตึกนี่ก็กำลังย้ายมาแล้ว มันไม่มีการที่เราจะวางแผนได้ซึ่งโดยหลักธรรมชาติผมมันมันต้องมีแผนเราไม่ไม่เห็นทางข้างหน้าไม่เห็นทางข้างหน้าแต่เราต้องเดินอ่ะอันนี้อันนี้คือความรู้สึกนี้เลย
ที่เกิดขึ้นไม่ได้ตกอยู่ที่ปองคนเดียวมันตกกับทุกๆธุรกิจทุกๆคนทุกบริษัททุกครอบครัวเจอปัญหาทั้งนั้น ธรรมชาติมันมีแต่ปัญหา เราต้องเชื่อ ว่ามันคือธรรมชาติ แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ทุกธุรกิจแล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกคนทุกคนก็จะเจออุปสรรคไม่ได้มีใครได้ดีตั้งแต่วันแรกทุกคนต้องผ่าน และเจอวิกฤต แล้วก็ผ่านไปแล้วก็เจอวิกฤตอีกแต่ตอนวิกฤตอะเราต้องรักษาตัวให้อยู่ได้เพื่อรอโอกาสมาอีกรอบหนึ่งอดทนน่ะฝืนมันแป๊บๆอะวิกฤตมันจะฆ่าคู่แข่งโดยโดยปริยายเดี๋ยว เราจะเป็นคนที่ถูกฆ่าหรือคนที่เหลืออยู่แค่นั้นเอง
วันนี้ครับก็คิดว่าจะมาเจอกับเอกนะครับเพราะว่า วันนั้นดูแล้วเอกก็ ไม่ได้ปฏิเสธแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ จะใช้วิวนี้
ต้นไม้ต้นนี้มีค่ามากเลย
ไปพัฒนาให้มันดีกว่านี้มันก็จะเป็นอาคารที่ modern modern
ผมอยากให้เราเจอกันนะนอกจากคุยกันนะไปหาข้อมูลเรื่อง ตัวเลขการลงทุนนะแต่สิ่งสำคัญของเงินผมอยากให้เรารู้จักมากกว่านี้คุยแล้วไม่ถูกใจนะไม่ชอบนิสัยกันอย่าคุณส่วนนะสุดท้ายมาทะเลาะกัน
ครับครับ
ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ก็ก็ลองดูหนึ่งครั้งไม่ได้สองครั้งสิบครั้งร้อยครั้งแล้วคุณจะทำครั้งเดียวให้สำเร็จได้ยังไงใช่ปะ ยกเว้นคุณโชคดีไง แต่ถ้าคุณไม่ใช่อาชียะคุณก็ต้องใช้ตื้ออ่ะมันจีบผู้หญิงอ่ะก็ผมคบ เอ่อจีบอิงสิบเอ็ดปีกว่าได้แต่งงานเลยใช่ไหมผมผมถึงเข้าใจกรณีมากๆเลยว่า พยายามไม่พออ่ะมันต้องแบบเหมือนแลกด้วยชีวิตอ่ะใช่ไหมผมไปขอคุณอิงนี่โดนพ่อตาชก เข้าโรงพยาบาลด้วยใช่ไหมแต่สุดท้ายผมก็ชนะไงผมก็ได้อิงมาเป็นภรรยาใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
คุยเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้มานานแล้วล่ะก็ทราบว่าระหว่างทางมันมีปัญหาค่อนข้างเยอะ แต่ก็เห็นหายไปผมก็คิดว่าเรียบร้อยไปแล้วเรื่องโรงแรมเรื่องอะไรวันนี้แล้วเห็นพี่ปองนัดมาวันนี้ เสียงก็ไม่สบายใจเนาะตอนที่คุยตั้งแต่ครั้งแรกก็ก็แต่เราก็พอจะรู้ว่าเรื่องอะไร
ตอนนั้นที่เราไปดูอ่ะมันก็คือยังไม่มีเชฟแบบนี้เป็น
ครับ
เป็นหลังคาที่เรารื้อกันอยู่ ณณปัจจุบันเนี้ยนี่คือ progress หลังจากที่เจอเอกครั้งสุดท้ายเนี่ยพี่ก็เก็บภาพมาเรื่อยๆให้เห็นว่า คือเราก็จะ keep ตามแบบที่คุณตันแนะนำดีไซเนอร์มาส่วนที่พี่ทำไปครับในมองตรงเนี้ยแล้วตอนนั้นเคยชวนเอกมา
ครับจำได้
ลงทุน ไปถามคนที่สนใจหลายๆคนอ่ะ
ครับ
ก็บางส่วนก็ยังไม่ตอบรับมาบางส่วนก็ปฏิเสธ
ที่เชียงใหม่เนี่ยมันอาจจะมีวิกฤตโควิดมีอะไรที่ยังลามอยู่ มันก็ทำให้ คนที่ลงทุนก็ลังเล ก็ลังเลรวมถึง ผมก็คิดเช่นกัน
ความกังวลของของคนที่ลงทุนเขากลัวว่าธุรกิจท่องเที่ยวมันจะไม่กลับมาเลยเศรษฐกิจของประเทศไทยอ่ะมันมันถูกได้ด้วยการท่องเที่ยวถ้ามันจะกลับมาเร็วที่สุดมันก็ต้องทำให้ท่องเที่ยวฟื้นเร็วที่สุดพี่ว่าเชียงใหม่มันอยู่ในช้อยแรกๆที่จะมีเม็ดเงินใส่ลงเข้ามาตอนนี้เรามีห้องอยู่สี่ไทป์
ครับ
เรามีห้องอยู่สี่ไทป์พี่ลอง projection ตัวเลขให้ดูอ่ะสมมุติว่าถ้าเราเอาห้องละ สี่พัน แล้วกัน
ครับ
นะครับยี่สิบห้าห้องก็วันละแสนหนึ่ง
ครับ
นะครับวันละแสนหนึ่งแล้วก็ อ่าสมมุติว่าเราคิดว่าอัตราการพักเนี่ยอยู่ประมาณถ้าเฉลี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งปี
อือหือ
ก็วันละ หกหมื่น บาทโอเคปัญหาของการก่อสร้างของเราเนี่ยมันก็จะไปติดอยู่ เอาเรียนตรงๆอ่ะพี่ขาดเงินอยู่ประมาณสิบห้าล้านบาท
ส่วนสุดท้าย
จะมีส่วนที่เป็นห้องอาหารกับออฟฟิศ
ครับ
นะครับแล้วก็ครัวของของอาคารนี้
ถ้าพี่ปองจะมาเรียกผมไปลงทุนแล้วบอกว่าพี่ปองจะทำได้แค่หกสิบเจ็ดสิบ อันนี้เฉยๆเราเราลงทุนในโรงแรมไหนก็ได้ก็ก็ค่าเฉลี่ยแบบนี้เหมือนเหมือนกัน สิ่งที่ต้องการฟังก็คือพี่ปองเนี่ยมา พี่ปองอยากได้เงินลงทุนพี่ปองจะทำไงให้มันเก้าสิบร้อยหนึ่ง
เรามีพื้นที่เหลือที่จะทำคล้ายๆเป็นโอมากาเสะขึ้นมาได้ถ้าเราทำโอมากาเสะหัวหนึ่งสี่พันรอบหนึ่งได้ประมาณสักสองหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ย
อืมอือฮึ
เราก็ก็มีทำคืนทุนได้ เหมือนทำห้องพักเลยอันที่สองก็คือมองเป็นเรื่องตรงกลางเราเป็นสระว่ายน้ำ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยพี่คิดว่าจะทำ stage ที่เป็นอะคริลิกใสๆอะ
อือฮึ
วางบนนี้ได้เราก็สามารถจัดงานเลี้ยงอะไรได้ขึ้นมาใช่ไหมครับว่าเป็นเป็นพื้นที่จัด
อ๋อ ฮะ
งานเลี้ยงเอเย่นงานอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเราก็น่าจะขายพื้นที่ตรงเนี้ยได้มากกว่าห้องพัก
ครับ ครับ
เราพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้เขาอะครับว่า เราดูแลอยู่อะไรเงี้ย ดูแลตั้งแต่ก่อสร้างเลยดูแล ตั้งแต่ยังเป็นดินนะครับไม่ได้ว่าทำเล่นๆอย่างเงี้ยอืมคือกังวลว่าแกเขาจะโอเคไหมถามว่าเร่งอ่ะอยากจะเร่งนะแต่ก็ไม่กล้าบอกเขาว่าต้องรีบตัดสินใจไง ก็เลยบอกเขาประมาณเดือนหน้าอะไรเงี้ย เราก็พยายามต่อสู้ไปก่อน ถ้าไม่ได้ไอ้ส่วนที่พี่ต้อง ต้องลงทุนเพิ่มมันก็จะหยุดไปก่อน
เราจะต้องเป็นหนี้ต่อไป
สิบห้าล้านเนี่ยปองอ่ะมองหาที่ไหนมั่งหรือยัง
โอนเงินทุกวันเงินพวกผมจะเอามาจากไหน
ลงทุนเยอะไปนิดนึง
ถ้ามันดีทำไมยังคนอื่นยังไม่ลงทุนอ่ะ
พูดไป รับโทษตัวเองดีกว่า
โรงแรมเนี่ยมันอยู่ในความสนใจผมมานานแล้วบางทีคนที่ไม่สนใจแล้วเรียกเขาไปลงทุนน่ะแล้วจังหวะเจออย่างนี้เขาไปบอกโอ้โหลงทุนบ้าอะไรตอนนี้นิสัยผมเนี่ยชอบลงทุนช่วงวิกฤตเพราะว่าพอวิกฤตเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าของถูกลงหรืออะไรลงอย่างที่หลายๆคนคิดหรอกนะครับเพียงแต่ว่าช่วงวิกฤตเนี่ยราคามันกลับมาที่ราคาเดิมดูสิ่งที่เขาออกแบบนะครับ ดูที่พี่ปองตั้งใจทำเนี่ยผมจริงๆก็พูดแล้วก็ไม่ต่างนะมันก็เหมือนสวรรค์บนดินอะเหมือนเพชรเม็ดใหม่เม็ดนึงแล้วกันของที่เชียงใหม่ มันใช่เลยนะครับแล้วมันก็ใช่อยู่ในถนนนิมมานตรงนี้เลยมันอยู่ในที่ที่ถูกที่ควร ผมไม่คิดว่าจะมีอุปสรรคอะไรนะ ในการลงทุนครั้งนี้นะครับฉะนั้นผมคิดว่าผมคงไม่ติดอะไรในเรื่องนี้ ยินดีครับยินดียินดีขอบพระคุณมากครับ
และนี่ คือผลจากความตั้งใจ และความพยายาม ของทุกคน
ครับพี่สวัสดีครับ
ตบมือหน่อย
พร้อมนอนครับตัน
อ้าวพร้อม พร้อมนอนมันก็
นอนไหมครับ
กูบ้าอยู่แล้วใครจะมาท้ากูอ่ะ คุณนอนให้ดูคนเดียว อ้าวไปได้หมดเลยกูจะนอน แม่งเปิดไม่ได้ โอ้ยไม่มีอะไรเลยกูไม่น่าเลยบักแม่งกระดาษยังไม่ใส่ให้เลยให้นอนยังไงวะ ปองอาจจะน้อยใจนะปองอาจจะรู้สึกเสียใจรู้สึก
อยากให้มันเป็นความรู้สึกที่เห็นเป็นคุณค่าในการคิดของเราอ่ะ โอ้ความกังวลนี่สองร้อยเปอร์เซ็นต์
มันผมว่ามันแค่เริ่มต้นนะมันหมดไปครึ่งเดียวเคยสร้างเสร็จแล้วเฉยๆข้างหลังก็ยังมีปัญหาอีกเยอะครับ